แม่อะล่ะถึงแม้ว่าจะเลยเวลามานานแล้วแต่ผมก็ยังอยากจะทำคลิปอยู่นะครับ เอ่อเมื่อวานนะครับเกมระหว่างแมนยูกับทางนิวคาสเซิลนี่ผมได้ดูจนจบเกมเลยนะแบบ ตั้งหน้าตั้งตารอมากแต่เนื่องจากว่าเมื่อวานอยู่ในรถทัวร์ครับก็เลยดูผ่านมือถือแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปนั่นเอง อ่ะวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้ฟังนะ ก็คือแมนยูนะครับจัดตัวผู้เล่นนี่ ค่อนข้างที่จะอิงมาจากเกมล่าสุดนะครับก็มีเฟร็ดมาใช่ไหมแล้วก็มามีโรนัลโดมาเป็นหน้าเป้านะครับถอดมาคัสแรดฟอร์ดนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอ่ายังไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับออกไปนะ แล้วคราวนี้เว้ยแมนยูนี่ ครึ่งแรกอะ มีโอกาสไหมผมว่ามีแต่ว่ามันไม่ได้แบบ เออดูมีน้ำหนักพอที่จะเป็นประตูเท่ากับทางนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลนี่มาแต่ละทีนี่อู้หู ได้จบแต่ว่าจบแบบเสียวเสียวแบบน่ากลัวน่ากลัวนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีบาง ผู้เล่นนะครับที่ผมรู้สึกผิดหวังนะในทีมผมก็คือโรนัลโดคนแรกก็คือว่า พี่แกรู้สึกเหมือนเช็คล้ำหน้าไม่ดีมั้งหรืออะไรเนี่ยแล้วล้ำหน้าบ่อยมากโรนัลโดนี่แบบชนิดที่เรียกว่าบ่อยเกินนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมว่า เอ่อ อาจจะดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ <laughs> ก็คือบูโน่ นะก็แบบเหมือนกับแบบขาดขาดเกินเกินไปหน่อยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกคนนึงนะที่ผมรู้สึกว่าเอ่อยังไม่ค่อยดีเลยไม่ดีเลยนะก็คือพี่ดาวิด เด เค อาร์ ที่เปิดบอลอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออแบบไม่ได้ลุ้นเลยแบบเปิดบอลโอ้ อ่ะไม่เป็นไรถือว่าไม่ใช่สไตล์พี่แกครับยังมีจังหวะหนึ่งเสียวเสียว เด เค อาร์ เปิดไปให้เฟสอ่ะและเฟส มันโดนลุมอ่ะและเขาฉกบอลมาได้เลยเอออันนั้นน่ะเสียวเสียวนะ อ่ะโดยที่ครึ่งแรกนะครับจบไปด้วยการที่มีทั้งสองฝ่ายมีโอกาสนะแต่นิวคาสเซิลเนี่ยมันจะแบบเออมันจะดูแบบมีน้ำหนักได้น้ำได้เนื้อมากกว่านะแต่พอครึ่งหลังนะครับผมว่านิวคาสเซิลนี่มันปรับกลยุทธ์เลยก็คือว่ามันลงไปรับแล้วมันเอาเสมอพอและแมนยูก็บุกใส่อย่างเดียวเลยแบบโอ้โหทั้งนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดโดนโดยิงติดเซฟยิงล้ำหน้าอะไรบ้างเต็มไปหมดเลยนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้ประตูแล้วก็ถอดโรนัลโดออกเปลี่ยนแค่ตรงตำแหน่งเดียวนะแมนยูเปลี่ยนตำแหน่งเดียวคือเอาพี่โดออกแล้วก็ส่งมาคัสแรดฟอร์ดลงไปแทน แรดฟอร์ดลงมาถามว่าจังหวะมันเน้นไหมบอกได้เลยครับ มาคัสแรดฟอร์ดได้บอลแต่ละทีมีโอกาสนะได้ลุ้นเสียวกว่าพี่โดแต่ว่า ทาง ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นประตูขนาดนั้นนะเออเสียวได้แค่เสียวแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดจะเป็นประตูได้เลยนะ อ่าแล้วก็จะมีบางจังหวะนะครับที่แบบว่ามีดราม่าเล็กๆก็คือโรนัลโด อ่าไปฉกบอลมาจาก นิกโป๊ปใช่ไหมแล้วก็ยิงเข้าประตูไปแล้วก็โดนเหลืองไปที่หาว่านิกโป๊ปน่ะเล่นแล้ว ซึ่ง เออผมดูนะครับผมก็บอกได้เลยว่าเขาก็น่าจะยังไม่เล่นนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเอ่อทางผู้เล่นแมนยูเป็นยังไงนะแบบมองมุมไหนถึงได้เล่นแต่ผมดูภาพช้านิกโปก็ยังไม่ได้เล่นนะก็ถือว่ายังเอ่อเสียเหลืองไปครับสำหรับโรนัลโดนะแล้วก็ยังมีอีกจังหวะหนึ่งที่ทั้งโรนัลโดกับซานโชนี่ เออแบบโดนสกัดใช่ไหมแล้วก็ ควรที่จะได้จุดโทษหรือเปล่า ผมว่า เออถ้าเกิดว่าให้คะแนนจุดโทษ มีความเป็นจุดโทษไหมนี่ผมว่า สักเต็มสิบ นะครับมีโอกาสให้ประมาณเอ่อห้าสิบห้าสิบสำหรับลูกโรนัลโดนะแต่สำหรับซานโชนี่ผมให้โอกาสที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือไม่ให้แต่โรนัลโดนี่ห้าสิบ ห้าสิบครับ นะแต่ผมก็ไม่ถึงขนาดว่ามันจะเป็นจุดโทษอะไรนะ ก็ ส่วนผู้ตัดสินอืม พูดเลยนะ ผมบอกเลยผู้ตัดสินนี่แบบ คือเฮ้ยจานอย่างจังหวะบูโน่ที่มันโดนใครเนี่ยสกัดนะแล้วบูโน่ไม่ได้เหลืองเว้ยเอ้ยไม่ใช่ ไอ้ผู้เล่นนิวคาสเซิลน่ะไม่ได้เหลืองแล้วโดนแล้วบูโน่น่ะไปเอาคืนคราวนี้บูโน่เสือกได้เหลืองอันนี้อันนี้ผมงงมากเลยไอ้จังหวะบูโน่นะมันก็คือเพื่อเปิดบูโน่พลิกตัวได้ปุ๊บมันสวนมันสวนได้เลยนะแต่ว่าโดนสกัดและเสือกไม่แจกเหลืองอีกโอ้ เนาะผู้ตัดสิน ก็แบบนะ แล้วก็มีหลายจังหวะครับไอ้นี่ก็หน้าเหลืองไอ้นี่ก็หน้าเหลืองโอ้ อะ ไม่เป็นไรเราผู้ตัดสินนะถือว่าเกมมันผ่านไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ผมน่าจะเพียงเท่านี้ถามว่านิวคาสเซิลสมควรได้หนึ่งแต้มไหมผมก็ว่าสมควรนะเพราะว่าแมนยูมันก็โหลโหลยเองอ่ะอ่ะ อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ